สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Chaiyut W นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกาญจนบุรีกันนะครับ มากับพ่อแม่แล้วก็ น้องนะครับ ยิ้มเฉียง โอเค เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตรงที่พักกันเลยนะครับ บาย โอเค เรามาถึงโรงแรมกันแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่โรงแรมสิเรียกว่าอะไรนะรีสอร์ท รีสอร์ทที่กาญจนบุรีกันแล้วนะครับแต่ตอนนี้พ่อแม่นั่งกินข้าวกันอยู่นะครับ <laughs> ไม่อยากถ่ายดีๆหรอก ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ แต่คือตอนนี้เรามา what the fuck แมงภูนะฮะ โอ้ยหน้าโอเคนี่แหละหน้าดำละ โอเคตอนนี้ครับเรามาถึงรีสอร์ทกันแล้วนะครับ เห็นพ่อแม่เลี้ยว และก็มีน้องนะครับ โอเคตอนนี้ คือบรรยากาศนี่ดีมากเลยนะครับ มาดูบรรยากาศดี ดี ก็เสียดายนะครับ ก็เมื่อวานก็ลืมถ่ายนะครับ ก็ เมื่อวานก็ไปเล่นน้ำขี้เกียจนะครับขี้เกียจแล้วก็เลยนอนแล้วคอหักนะครับ คือเมื่อวานผมลืมถ่ายโอ้โหเสียดายมากเลย นี่ผมได้ปลากระสูบด้วยได้กระสูบตัวใหญ่ด้วยไซส์2หน้าดำอีกแล้ว ไซส์2 โลนะครับ กระสูบครับเดี๋ยวผมมีรูปให้ดูเดี๋ยวมีรูปให้ดูเดี๋ยวผม ตัดเอามาให้ มีรูปไปดู2 โลได้นะครับ
มนุษย์อัปรีโดยจรวัฒน์พริบไหวสนับสนุนโดยครีมทาสังคังซีมาโลชั่นยาฆ่าเห็บตาฤาษีเจ้าของเดียวกับยาระเบิดตาฤาษีทอง ของแท้ต้องมีรูปฤาษีแขนด้วนยืนทอง บนหัวไอ้